สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มบอกก่อนนะคะ ตอนนี้ก็รถปูนมาถึงแล้วนะคะกำลังจะเทฐานเนาะฐานพระพรหมนะคะ ที่เพิ่งจะตีแบบไปเมื่อตะกี้นะคะ ก็ต้องเป็นการลำเลียงเทลงไปเนาะ นี่นะคะ ช่างตั้มก็กำลังทานข้าวเที่ยงพอดีรถปูนมานะพี่น้อง <laughs> ทานข้าวเที่ยงนะ รถปูนมาพอดีนะ เอาเจ้า
กินข้าวน้องซื้อน้องแมวซื้อเลี้ยง
น้องแพรเอาซื้อเลี้ยงนะ
น้ำโค้กเรียบร้อย
คิดยังไงกับประเด็นดราม่าที่มีคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ตั้มจุนจ้าน ในเรื่องการทำงานการพ่นสีน่ะ
โอ้ มันคิดอะไรเฉย
เฉยๆเหรอ เดี๋ยวเราก็จะ
ไม่ได้แค่ไม่กี่คน
ไป <coughs> คือเราอยากจะเคลียร์
คน เออ
ให้FC เข้าใจว่าก่อนที่เราจะทำนะเราก็ได้คุยกับทางทีมช่างเขาแล้วนะ ว่าเราก็มีพื้นฐานในการพ่นสีเนาะ
คุยกับน้องเขาแล้ว
ก็มีพื้นฐานแล้วก็มีความรู้ในการทำสีมาพอสมควรนะ ถึงได้กล้า ช่วยนะคะ ซึ่งน้องเขาก็เต็มใจมาก
อืม
แล้วก็ยินดีมากนะพี่น้อง เพราะว่าในบางส่วนนะน้องเขาก็ตัวเล็กอะเนาะ
อืมตัวเล็ก
ก็ขึ้นไม่ถึงอะนะ
<coughs> เพราะว่า
ก็ยัง
งานสีรถยนต์ยิ่งละเอียดกว่านี้
อันนี้ก็เป็นการพ่นแบบหยาบๆอะเนาะมันไม่ต้องใช้ความละเอียดมากมายถึงขั้นกับ ที่เคยทำมาใช่ไหม
อ๋อละเอียดกว่านี้เยอะ ขนาดสีก็ยังได้ตวงกับทินเนอร์เท่าไหร่กี่ส่วนตัวกี่ส่วน
ค่ะ คือบางคนอาจจะไม่ทราบว่า ช่างตั้มเคยทำงานสีมาก่อน ไปลูกไป ก็ในเรื่องแค่นี้ก็
เอามาพูดมัน ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ เรา
เขาเรียกอะไรอ่ะ ทำให้จิตใจห่อเหี่ยวเนาะ <laughs> ทำให้จิตใจห่อเหี่ยวนิดนึง
กับคำพูดของคนเดี๋ยวพวกผมไม่ได้ใส่ใจหรอก แต่มันก็มีอารมณ์อยู่นิดนึง
มีอารมณ์อยู่นิดนึงนะ คือ
กับการทำงานเนาะคนก็อยู่ที่หนึ่ง แล้วมาใช้คำพูดแบบนี้นะโอ้ยน่าเบื่อ
เอียงลูกเอียงเอียง เอาให้มากินสินะอิ่มบ่ เอาถุงออก
เอากิน
เอากินจ้ะ เอาใส่ถุงนี่
ผมกินได้ เก็บไว้
ต้องเก็บขึ้นสูง เก็บขึ้นที่สูง สูงแผลขนาดไหน เอาวางไว้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยว นี่นะคะ เดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์น้องแพลว สวัสดีค่ะ ช่างสีนะคะ <laughs> โอ้ตาย <laughs> น้องแพลวนะคะ น้องแพลวพอดีมี เรื่องอยากจะถามว่าพี่ตั้มได้มาสร้างความวุ่นวายหรือว่า เขาเรียกอะไรนะ มาทำให้งานเรา เขาเรียกอะไรติดขัดไหม
ไม่ค่ะไม่หนูยินดีเป็นอย่างยิ่ง
คือ <laughs> คือมันมีคอมเมนต์มาบอกว่ามี ช่างตั้มอ่ะเข้ามาแบบวุ่นวายในการพ่นสีของทีมช่างตรงนี้นะ พี่ก็เลย ทำคลิปนี้เพื่อชี้แจงให้ FC ทราบนะว่า ที่จริงแล้วพี่ตั้มเขาก็สามารถทำได้เนาะงานนี้เนาะ
พี่เขามาช่วยอะดีแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดพี่เขาไม่มาพ่นสีขาวช่วยหนูนะหนูก็ยังไม่ได้ลงสีเหลืองวันนี้ อาจจะลงสีเหลืองพรุ่งนี้งานหนูก็ช้ากว่าเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะมันก็ทำให้งานได้เดินเร็วขึ้นเนาะน้องแพรวเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณน้องแพรวค่ะ <laughs> นี่นะก็ เป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าน้องเขาก็ต้องการที่จะให้ช่างตั้มเข้ามาช่วยในตรงนี้นะคะก่อนที่จะพ่นสีนะช่างตั้มก็ได้คุยกันก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือเขามีพื้นฐานในการพ่นสีมาก่อนนะคะ คนที่ดราม่าในเรื่องนี้นะคะ ก็หยุดดราม่าได้แล้วนะคะ นี่ วันนี้น้องแพรก็ได้ ลงสีเหลือง ด้วยนะ นี่งานก็จะเดินเร็วนะพี่น้องเนาะ
ถ้าไม่ได้พ่นเหลืองหลุด
<coughs> ไม่งั้นก็ยังไม่ได้พ่นสีเหลือง สีเหลืองนะวันนี้นะถ้าสมมุติไม่ช่วยเนาะ ก็คือถ้าไม่มั่นใจพี่ตั้มก็คงไม่ทำใช่ไหม
ถ้าทำไม่ได้เราไม่ทำ
ทำไม่ได้เราไม่ทำนะ
งานปั้นเราไม่ทำเราไม่ทำไม่เป็น
งาน อย่างงานปั้นเรา มันขึ้นไม่ได้เหรอ
ขึ้นไม่ได้มันสูง
เอ้ยยังเราขึ้นพ้นให้
อ่ะ เออตามพื้นอ่ะ
เดี๋ยวให้มันแห้งก่อนค่ะ มันสีมืดเลย
อย่างงานปั้นเราไม่ทำไม่เป็นเราก็ไม่ทำนะ
วันนี้ก็ได้เยอะเนาะลงพื้นเหลืองแล้ว
ลงพื้นเหลืองแล้วนะคะพวก
ท่อนที่สี่แล้ว
ท่อนที่สี่ <coughs> ท่อนที่สี่นะ เนี่ยในส่วนที่ยังไม่พ่นเนี่ยคือน้องก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ถึงนะคะ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพี่ตั้มนะ
ช่วยกันเรามีน้ำใจเราทำเป็น
ช่วยกันมีน้ำใจ
เราทำเป็นเราทำได้ก็ช่วยกัน
คือเราไม่ได้มีค่าจ้างแต่เราอยากช่วยเนาะ
ช่วย
คือน้องเขาเหมางานมาแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่เราอยากเห็นองค์ปู่เสร็จสมบูรณ์เร็วเนาะ
ครับจะให้เสร็จ
อยากให้เสร็จเร็ว
ก่อน ครับ
ถ้าเสร็จตรงนี้เร็วมันก็สามารถทำอย่างอื่นต่อได้เร็วขึ้นนะเนี่ยอย่างพื้นตรงนี้นะคะถ้าตรงนี้ยังไม่เสร็จเราก็ยังเดินงานในส่วนฐานตรงนี้ไม่ได้นะคะพี่น้องในส่วนของก้อนเมฆก็ยังทำไม่ได้ต้อง เน้นเรื่องขององค์ปู่ก่อนนะ
อืม
น้องแพรวก็บอกว่า <coughs> อยากให้ช่างตั้มมาทุกวัน
ถ้าเรามีความรู้เราทำได้ก็จะไปหวงจะไป แพงเขาเรียกว่าอะไรแพงแหงเจ้าของ
ห่วงแรง
หวงแรง
อย่าไปห่วงแรง
ทำไปเลย
ทำไปเลยเนาะ เนี่ยน้องเขาก็พ่นได้แค่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ไม่ถึงนะ <laughs> ไม่ถึงก็ต้องเป็นหน้าที่ของช่างตั้ม นะ
แต่ว่า
ส่วนที่พ่นเมื่อวานนี้นะ
คนปั้นก็อยู่ตรงนู้นคนปั้น
นู่น ส่วนเมื่อวานก็พ่นสีทองตรงท่อนนู้นนะ ก็ถ้า
ถ้าเราผมพ่นพื้นขาวให้เนาะ แล้วน้องเขาก็มาเก็บเหลือง ตรงไหนน้องเขาขึ้นไม่ได้เราก็จะขึ้นให้ตรงนี้
ตรงไหนน้องเขาขึ้นไม่ได้เพราะ มันสูงหรือว่ามันลำบากงี้ก็จะเก็บให้เนาะ
อืม
ก็
ช่วยกันเนาะเรามีน้ำใจ
ค่ะเป็นความ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นความมีน้ำใจ
อืม
ต่อกันเนาะ ซึ่งเราก็ไม่ได้หวังอะไรแต่วันนี้น้องเขาก็เลี้ยงข้าว
เลี้ยงข้าวกองอยู่
<laughs> เลี้ยงข้าวกล่องคนละกล่องนะคะ <laughs> ก็คือน้องก็ขอบคุณนะขอบคุณในการเลี้ยงข้าวนะคะก็น่ารักมากน้องแพรวน่ารักค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เลิกดราม่านะคะ ขอกำลังใจอย่างเดียวนะคะไม่ขอดราม่านะคะค่ะ
คนแบบนี้ก็มีแบบไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปใส่ใจกับคนมันมีแค่คนแค่คนสองคนนี่แหละ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอลงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ